วงพ่อคูณได้เล่าให้กับคนที่ถามว่าในหลวงพูดอะไร หลวงพ่อคูณบอกว่า ได้จับมือของพระองค์ท่านค่ะ และ มือของพระองค์ท่าน สากด้าน เหมือนเกษตรกร เพราะทรงงานหนักมาก ไม่เหมือนมือพระราชาไม่เหมือนมือเจ้าชายเลย หลวงพ่อคูณบอกว่า พระองค์ท่านตรัส กับหลวงพ่อคูณว่า พูดกับผมธรรมดานะครับผมเป็นคนไทย เพื่อให้หลวงพ่อคูณสบายใจในการใช้คำปกติที่ท่านชอบใช้ จะเห็นได้ว่าพระองค์ท่าน เข้าถึงธรรมโดยแก่นไม่ใช่เพียงกระพี้ และไม่ยึดถือพระองค์ว่าเป็นพระราชาเลย แม้กระทั่งหลวงปู่แหวนอริยสงฆ์ในรัชกาลที่9ยังเคยกล่าวว่า พระองค์ไม่เคยห่วงตัวเองเลย ห่วงแต่คนอื่น คำพูดเหล่านี้เป็นจริงและชัดเจนค่ะ แต่คำพูดที่ดิฉันได้ยินมาเอง เมื่อวันที่11ตุลาซึ่งตรงกับวันเกิด ดิฉันไปทำบุญที่วัดพระราม9และรอให้พระท่านเทศสอน พระชรารูปหนึ่งจับไมค์แล้วบอกว่า วันนี้เรามาสวดโพชฌงค์3จบ ถวายพระองค์ท่านหายจากพระอาการประชวรกันเถอะ ก่อนจะสวดอาตมาขอเล่าว่า สมัยเป็นเณรน้อยที่วัดบวร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเพื่อตักบาตร ในใจเณรน้อยคิดว่าในหลวงจะไหว้เณรไหม ในหลวงรัชกาลที่9ไหว้ตั้งแต่สมเด็จพระสังฆราชค่ะ แล้วไหว้มาจนสุดปลายแถวที่เณรน้อย โค้งตัวลงไหว้อย่างนอบน้อมที่สุด พระรูปนั้นกล่าวว่า อาตมาไม่สามารถบรรยายความรู้สึกได้ ว่ารู้สึกยังไงที่มหาบพิตรผู้ยิ่งใหญ่ ก้มลงไหว้เณรน้อย อย่างอาตมา อาตมาจึงไม่มีสิ่งใดทำทดแทนมหาบพิตรได้ นอกจาก ทำทุกอย่างเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและประเทศชาติบ้านเมือง ทดแทนที่เกิดมาชาตินี้ไม่สามารถประนมมือไหว้พระราชาพระองค์นี้ได้ในสมณเพศ ดิฉันฟังแล้วกลั้นน้ำตาไม่ไหวจริงๆค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ว่า พระองค์ท่านทรงธรรมอย่างแท้จริง และทศพิธราชธรรมไม่ได้เขียนอยู่ในหนังสือนะคะ พระองค์ทรงบริบูรณ์พร้อมด้วยทศพิธราชธรรมตั้งแต่วันที่ประกาศกับเราว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุข แห่งมหาชนชาวสยาม70 ปีค่ะ ประการที่สองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ทรงเปี่ยมด้วยพระปัญญาธิคุณ ท่านทราบไหมคะว่าพระองค์ท่านเก่งทั้งศาสตร์และศิลป์ พระองค์ท่านพัฒนาตัวเองในทุกด้านเพื่อให้พร้อมกับการเป็น พระมหากษัตริย์ ที่แท้จริง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทำทุกอย่างเพื่อให้เราทุกคนได้มีวันนี้ ดังจะเห็นได้จากการเอาวิชาความรู้ที่ได้ร่ำเรียน มาใช้ในการทรงงาน ไม่มากหรอกค่ะ 4,000 โครงการเท่านั้นเอง และทหารเฉลี่ยใน70 ปีนั่นเท่ากับว่า พระองค์ท่านทำถึงอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งหนึ่งโครงการก็ว่าได้70 ปี 4,000 กว่าโครงการ พระองค์ท่าน ทรงเปี่ยมด้วยพระปัญญาธิคุณที่เราไม่สามารถจะตอบแทนได้เลย คิดง่ายๆค่ะพี่น้องชาวไทย แค่แม่เราทำกับข้าวตอนเช้าแล้ววางไว้ให้ พ่อเราตั้งเงินทิ้งไว้ให้ เรายังจำกันมาจนถึงวันนี้โตแล้วก็ไม่เคยลืม แต่วันนี้คิดอีกมุมนะคะ เราตื่นมาตอนเช้าออกจากบ้าน ถนน แก๊สโซฮอล์ รถไฟฟ้า สะพาน อาหาร การเกษตร น้ำดินและทุกสิ่งตั้งแต่ลืมตา มีคนคนหนึ่งทำไว้หมดเลยค่ะ ทุกสิ่งเลยก็ว่าได้ แล้วจะไม่ให้เราคิดถึงเขาได้ยังไง